พิษศินีชัยเชษฐ์ เพชรมณีทองไพโรจน์ สิริลักษณ์แดงกลาง อาลิสาศรีโกมล จักรพันธ์คำดีและคำ ชาญยุทธอินโต วรจักรโอชารส วราพลอุดม วาคิมพลชัยโย อภิโกศลสิงคา กฤษดากรพรหมาส คุณากรทองพวก ชยาดาพดุงแดง ธนพล
ซ้ายขวาชิด
บุญนนท์แก้ว ณฤมลมะรม
ซ้ายขวาชิด
พงศธรเนียงสายนา
ซ้ายขวาชิด
พานุวัฒน์กุลฤทธิ์ ชัยการอินวิชา ตะวันไกลชัยภูมิ ทิพานันท์ภูศรีนาถ ธนดลครองสถาน ธนบดีอินทรสมบัติ ธีรวัฒน์คุ้มไข่น้ำ นิธิเบศครองศรี ภัควัฒน์ต่อกิจ
ซ้ายขวาชิด
ศักดาศรีวิไล
ขายาวตามแต่อย่าก้าวยาวนะคะ
ธนาวุฒิมาลา โชคชัยไตรเสนี ประวิทย์ชัวจิต แฟรงค์ดอยชัยภูมิ รัชานนท์ผลศรี ธีรสารตั้งสุริยานนท์ การดนัยใสประจง กุลทัศพรกุลโท บุญพิทักษ์หานจบก
อย่ากระโดดข้าม
ภัคพลวิชัยรำ
อย่ากระโดดข้าม
ภัทรดนัยงามเลิศ
เราสามารถชำเลืองคุณครูได้นะคะชำเลือง
มันธนาศรีสมศักดิ์ รวิโรจน์ชัยรวีวัฒน์ วัฒธิกรลักษณะมนตรี สรนันท์สาลางาม สุธาวุฒิจำลองกูล สุพิเชษฐาประโคน
เราคำนับจุดสีม่วงนะคะจุดสีม่วง
สุภกิจสังเกตกิจ อโนไทยบุญรอดดวง
ถอยเร็วๆลูก
อัธพลภาคสุวรรณ เกษราพรกุมรำ พีรศักดิ์เกียงศรี น้ำฝนโกรำ พีรพลการรำ เพญนภาเพชรสินจร กังวานมุสารำ ชนทิชาสุนหิรัน ชุติมาชิวรำ โชติกาบาวรรำ ทิติพรวิจิตร นันทวันทองเกลี้ยง นุชวราสุภกรรม บุญญาพรนาคพันธ์ บุษกรมีแก้ว ประภาสิริสาลี เพียงฟ้าสิงห์ทอง สุภามนกันวง สโรชาปลื้มธุระ อรยาโสนาคา อนุชาขันธา กิตติศักดิ์ก้านอิน ธีรพัฒน์สบายดี พันแสงเกษรบัว สิทธิราชโกยทรัพย์ อนงพรผูกดวง ชนันยูบำรุง ชัยนรงค์พันศิริ เปรมศักดิ์กิ่งแก้ว ภาคภูมิพริ้งเพราะ วรพลระวาชชู สหพลโต๊ะงาม อาทิตย์แก้วบุตรดี และพิสิทธิ์โยธานันท์
ปรบมือ โอ้โหนะคะ